ถ้าทางตรงนี่ก็ไกลเหมือนกัน ถ้าทางเส้น
บรรยากาศอยู่ที่โคราชจ้ะ คาเฟ่จ้ะ โอ้เสียงนก เสียงนกอะไรก็ไม่รู้ ต้นสำสาเย็นดีดีจ้ะ ตรงจุดนี้นะคะ บรรยากาศ ไม่ต้องบรรยายเลย เย็นสบาย ร่มรื่นจ้ะ บรรยากาศคาเฟ่นะคะ โอ้โห กังหันลม สุดยอดอลังการมากๆจ้ะ บรรยากาศร่มรื่นเด้อพ่อแม่พี่น้องอยู่นี่อยู่ตรงจุดนี้นี่แหละจ้ะ การที่มาทำคอนเทนต์มันดีตรงจุดไหนรู้เปล่า ตรงจุดที่ว่าเรามาถ่าย มากินกะ ไอเที่ยวเด่นมองหันมองนี้เฮาก็ได้บรรยากาศไปฝากแล้วก็ไปลงคลิปพร้อมได้เงินพร้อมมันสิดีซ้ำใดจำมุเจ้าว่า นี่เห็นไหม แทนที่เราจะมาเล่น เปล่าๆไม่มีประโยชน์กลับได้ประโยชน์ ประโยชน์ตรงที่เรามา แล้วก็เก็บภาพบรรยากาศ นี่จ้ะ ถ่ายให้ดูช้าๆไปด้วยกันนะคะ นี่ บรรยากาศอยู่ตรงจุดนี้ อยู่ที่โคราชเด้อจากโคราชบ้านเองจ้าตรงจุดนี้นะคะ เห็นไหม บนโม่หนึ่งไทยฟิวบรรยากาศทุกคน ค่อยก็มาถ่ายอีกฟิวหนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเดินลงไปดู <laughs> เดินลงไปดู วิวบรรยากาศน้ำ นี่ บรรยากาศกังหันลม งามบ่จะงามบ่ บรรยากาศร่มรื่นธรรมชาติ ถ้าใครอยากจะอยู่แบบนี้ก็จะอยู่แบบธรรมชาติ แบบนี้นะคะ วันนี้กุลปาลีได้มีโอกาสมาเที่ยวอยู่ที่โคราชจ้ะ ลูกเต่าก็เลยพามาเที่ยวมากินมาเล่นเดี๋ยว นี่บรรยากาศ ไปไสกะทายหันละจ้ะ นี่ <laughs> โอเคจ้า มาเก็บบรรยากาศให้ทุกผู้ทุกคนได้เบิ่งนำกัน เย็นเย็นจ้ะ นี่ไง ต้นกระดุมทอง ไป <laughs> นี่ไง ตรงจุดนี้สวยมากนี่ ไปยืนอยู่ตรงจุดนั้น